สีแดงครับสีแดงจริงๆใบนี้ก็เป็นใบใหม่เนาะที่เห็นกันชัดๆเลยคอร์สมัน1แล้วก็มีลดคอร์ส2สีอย่างแรกเลยคือมันเปลี่ยนสีได้จริงๆ
อืม อ่า
คนเล่นแดงเนี่ยก็มีปัญหาที่แบบว่าไม่มีรถขาวเนาะคอร์สก็จะหนักแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่ว่า
อ่า
deck มันกลายเป็นสีแดงไปซะส่วนใหญ่มันก็เลยแบบไม่ต้องสนสีขาวก็ได้บางคนก็แบบไม่สนใจเลยว่ารถคอร์สสีขาวจะมีไม่มีเล่นแต่แดงล้วนอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ใบนี้ก็คือเอามาช่วยเวลาเล่นกับสีขาวทำไมผมถึงหยิบใบนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันจะมีมังกรจักรกลเนาะที่เป็นสีขาวอยู่ตัวหนึ่งที่มันจะแจกชิล
อืม อืม อืม
แจกชิลจากพลังตัวเนี้ยก็คือจะช่วยให้ไอ้ตัวนั้นนะลงได้ง่ายขึ้นแต่ก็ด้วยความที่ว่ามันเป็น1ลด2โอกาสที่มันจะลงได้จ่ายศูนย์ลงเนี่ยมันเยอะ
อืม อืม
ตอนนี้บอร์ดเราอะ ตัวเล็กสีแดงอะมันค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเล็กหมด
อืม
แต่ว่ามันจะมีพวกบางตัวที่แบบลดขาวติดมาพวกเนี้ย พอมันใช้ยากๆเนี่ยคอจ่ายมันเยอะไอตัวรีคอมันก็ต้องขอวาง2เม็ด
อืม อืม
การมีตัวนี้อาจจะทำให้ลงอะไรได้ง่ายกว่า
อืม
แล้วก็มันก็มี X เนาะ
อืม
เกิดเราจะวางเรียงกันตบตั้งแต่แรกๆเลยเราวางให้ลดเกมได้ง่ายๆมันดีกว่าอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้เทคมิลาดเนี่ยบอกว่า Attack Step แต่ละฝ่ายเมื่อขาวฟ้าสปิริตฟื้นสภาพทำลาย 12,000 ไปตัวนั้น1ตัว
อืม
แล้วก็ตัวที่ทำลายเนี่ยไม่ให้ตังค์
อืม อืม
ความสามารถเนี้ย
กันไม่ได้
ใช่กันไม่ได้
อืมทะลุ
ใช่มันจะรู้คือความสามารถเนี้ยถ้ามองในแง่ของการป้องกันมันคือความสามารถที่ดีมากเลย
อืม
แต่ก็ดีกับสีขาวกับสีฟ้าเท่านั้นนะตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าความสามารถข้างบนเนี่ยมันอาจจะแอบน่าใช้นิดหน่อยๆเวลาเราเจอขาวเนี่ยแน่นอนว่าขาวมันมาจากชิวอยู่แล้ว
อืม
เพราะงั้นการที่มันมียิงทะลุแล้วยิงสวนทันทีตอนที่เขาลุกเนี่ยมันค่อนข้างฉลาดแต่ก็ยังพูดไม่ได้ว่าน่าใส่จริงหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำได้แค่นั้นนะแค่ขากันแล้วต้องอยู่ในช่องมิลาดด้วย
อืม อาจจะติดไว้ใบหนึ่งเป็นไปได้
อาจจะติดไว้ใช่